สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Amayado Bus Stop ใน part ที่ หก แล้ว อืม ก็คงจะใกล้จะจบแล้วล่ะครับ ไม่เกิน เจ็ด part ละมั้ง หรือไม่ก็ part นี้อาจจะจบก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อืม ลุยเลย โอ้โห แต่ว่าไป ไฟฉายที่เราใช้เนี่ยมันของโคบาโตะไม่ใช่เหรอวะ มันมาตกทอดมันรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงอากาเนะซังได้อย่างไร เสียงเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆนี้ เสียงไหนว่ามาอ๋อ เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> เห็นเหมือนกันหรือเปล่า รอยหยาบก้านบนกำแพงนี่มันอะไรกัน บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ใช้ซีมาโลชั่นจะได้ไม่หยาบก้านแบบนี้ เอาไงวะ เอ๊ะ ดูใกล้ๆที่แล้วที่กำแพงนี้เนี่ยเหมือนมีรอยแตกอยู่ และคอนก็ร่วงมาให้ด้วย โคตรเป็นใจอ่ะ แม่งเอ้ย
何かに使えそうだな。
อื ม มามามาได้ค้อนคู่มา ค้อนสองอันเลย ตุ้ม เออ ดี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  มีรอยแตกเปิดอยู่บนกำแพงครับ เข้าไปครับ อือหือ บันไดแบบนี้มันต้องมีอะไรร่วงมาแน่ๆ ต้องมีแน่ๆ เอาไม่มีแฮะ การขึ้นลำบัน เอ้ย ลำบัน การขึ้นบันไดแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างยากเลยนะสำหรับฉัน ฮะ เสียงแมวเหรอ เอ๊ะ อย่างที่ฉันคิดเลย เด็กน้อยที่มีหัวใจบอบบางนั่น ต้องจบลงด้วยเรื่องที่น่าเศร้าแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ฮะ อะฮะ อะไร แมวพูดได้เหรอ ถ้าเธอเห็นว่าใครบางคนเนี่ยสำคัญกับเธอจริงๆแล้วก็ เธอไม่จำเป็นต้องให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเธอสำคัญเหมือนกันนะ ความจริงแล้วก็ ฉันไม่รู้สึกอย่างนั้นกับเด็กผู้หญิงหัวดำนั่นมาตั้งแต่แรกแล้ว เด็กผู้หญิงตัวเล็กเหรอ หัวสีดำ อืม บางทีเขาอาจจะหมายถึงจิโทเซะกับโคบาโตะสินะ คือเขาจะสื่อประมาณว่า อ่า โคบาโตะเนี่ยไม่คิดที่จะจริงจังอะไรกับจิโทเซะอยู่แล้วครับ ไม่คิดจะช่วยเหลือจิโทเซะอ่ะ อืม ไม่จริงใจ ยังไงก็ตามเนี่ย คนเดียวที่จะสามารถทำให้เด็กคนนั้นเข้าใจได้ก็คือเธอ ไม่มีคนอื่นอีกแล้ว เพราะว่า ถ้าเด็กผู้หญิงหัวสีดำคนนั้นจากไปแล้วก็ เด็กผู้หญิงคนนั้นก็คงจะสูญเสียชีวิตของเขา ฉันเข้าใจแล้วนะ ฉันก็จะไปช่วยจิโทเซะนี่ไง ยังไงก็ตามนะ มันก็มีปัญหาอยู่มากมายเลยนะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงหัวดำคนนั้นน่ะทำร้ายคนอื่นโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกอะไรใดๆเลย ใช่ ที่แน่ๆเนี่ย เธอแทงจิโทเซะโดยที่ทำหน้านิ่งๆมากเลยอ่ะ สีหน้าเย็นชามาก ดูเหมือนว่าเธอจะไร้อารมณ์ และทำไมจิโทเซะต้องสนใจคนแบบนั้นขนาดนั้นด้วยล่ะ ยังไงก็ตามคงไม่มีเวลาเหลือแล้วล่ะ เธอต้องไปต่อแล้วตอนนี้ คนคนนั้นอยู่ข้างหน้าเธอแล้ว อ้าว ทิ้งรอยเลือดไว้ เฮ้ย นายเลือดไหลนะ อ๋อ ฉันก็แค่ไปเล่นกับเจ้านกนั่นมานิดหน่อยนะ ไม่ใช่แผลใหญ่อะไรหรอก อืม แล้วนายเป็นใครกันล่ะ ฉันก็เป็นแค่แมวจรจัดที่เดินผ่านมา แต่ฉันคิดว่าในโลกของฉันเนี่ย แมวที่พูดได้มันไม่ปกติเลยนะ งั้น อืม ฉันก็เป็นแมวที่ไม่ปกตินะ ก็แค่อยากจะให้คำแนะนำกับเธอเท่านั้นแหละ เมื่อคนคนนั้นเนี่ยยืนอยู่ที่ส่วนบนของหลุมล่ะ เธอก็จะดึงคันโยกให้สุดแรงเลยนะ เข้าใจไหม ถ้าเธอทำได้แล้วก็เธอจะกำจัดคนคนนั้นได้ อ้าว ไปครับ ให้ผลักคันโยกตอนที่โควาโตะเนี่ยยืนอยู่ด้านบนของหลุมเหรอ อืม จริงๆฉันก็อยากจะช่วยเธอนะ แต่ว่าแต่ด้วยร่างกายแบบนี้แล้ว อืม ฉันต้องขอโทษด้วยนะ คงต้องฝากไว้กับเธอแล้วล่ะ และฉันคงไปตามทางของฉันเองดีกว่า ยังไงก็ลาก่อนนะ หนูน้อยอีกคนนึง อ้อ เพื่อจีโทเซแล้วก็ต้องฝากเธอด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเธอแล้วอะไรงี้ครับ แบบให้เราตัดสินชะตากรรมแล้ว และ และนั่นเป็นใครแล้วนั่นน่ะ จริงแล้วเจ้าแมวดำนั่นมันเป็นใครกันแน่นะ ยังไงก็เถอะ เพื่อจิโทเซแล้ว อย่างที่เจ้าแมวนั่นพูดแหละ คงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไปต่อ ผมคิดว่า ควรจะเซฟ ไม่ต้องหรอก จริงมันก็ยังไม่เจออะไรเลย แค่เดินตรงมา ไปไม่ได้เหรอ ไปไม่ได้เหรอ เดี๋ยวหลุมหลุมหลุมเนี่ยเหรอ ให้ยืนบนหลุม อ๋อ แล้วให้กดคันโยกหนามจะโผล่มาแทงเชือกตายเห็บเลยใช่ไหม ง่ายไปไหม ง่าย เราจะไม่ยืนบนหลุม เราจะยืนข้างๆเขา หืม เฮ้ย ทำไมนิ่งอะ นิ่งมากเลย <laughs> เดี๋ยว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  นิ่งไปเปล่า โคบาโตะ อ้าว ต้องให้เรายืนบนหลุมเหรอ เธอคืออากาเนะ ที่ฉันจำได้ใช่ไหมอะ ทำไมถึงพยายามช่วยจิโทเซจากความสิ้นหวังแบบนั้นด้วยล่ะ ฮะ ไม่เห็นต้องถามเลยนี่นา เธอน่าจะรู้ดีอยู่แล้วอะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของฉันไง เธอก็เป็นเพื่อนของจิโทเซไม่ใช่หรือไงอะ ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้เนี่ย เพื่อนเหรอ ฉันไม่มีเพื่อน คำว่าเพื่อนน่ะ มันไม่มีอะไรมากไปกว่าการหลอกลวง แล้วก็ให้ทำตามใจตัวเองเท่านั้นแหละนะ เธอมันคิดไปเอง ฟุ้งเฟ้อไปเอง คนที่เคย คนที่ฉันเคยคิดว่าเป็นเพื่อนของฉันเนี่ย ก็ทรยศ ทรยศฉันด้วยสีหน้าที่เย็นชา มันทำให้ฉันโศกเศร้ามาก เพราะฉะนั้นแล้วจิโทเซะเนี่ยก็คงทรยศฉันถ้ามีโอกาสไม่ต้องสงสัยเลย และคนก็ทัก stream มาครับ sorry อืม ปั๊บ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 เดี๋ยวไปเล่นด้วย เธอต่างหากที่เป็นคนทรยศจิโทเซะน่ะ จิโทเซะน่ะตามหาเธอไปทั่วโรงเรียนเลยรู้ไหม เขาทำสีหน้ากังวลมากเพราะว่าเป็นห่วงเธอ เธอคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย ที่เธอไปแทงเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแบบนั้นน่ะ เธอต้องการอะไรกันแน่ ทำไมต้องทำร้ายทำร้ายจิโทเซะด้วย ฉัน ฉันไม่ใช่คนที่ควรจะอยู่บนโลกนี้จริงๆนั่นแหละนะ อย่างที่ฉันคิดคือคนที่ฆ่าตัวตายในหนังสือพิมพ์ที่ออกข่าวเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสินะ ครอบครัวของฉันสั่งสอนเรื่องนี้แล้วก็ตายไปรุ่นสู่รุ่น หมายความว่าไงอะสั่งสอนอะไร โคบาโตะ ฟังสิ่งที่แม่สอนลูกให้ดีนะ เมื่อคุณแม่ คุณพ่อ หรือไม่ก็โคบาโตะตายจากไปเนี่ย ดวงวิญญาณน่ะจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ แต่พระเจ้าน่ะจะปกป้องแล้วก็นำทางเราไปสู่อีกโลกหนึ่ง ดังนั้นแล้วถ้าโคบาโตะตายไปเนี่ย เธอต้องไปเยี่ยมทากะโนะมุ ทากะโนะมุคุโระ ที่ที่พระเจ้ากำลังปกป้องอยู่ เอ๊ะ จะไปที่นั่นได้ยังไงอ่ะ มันไม่มีปัญหาหรอกนะ เพราะว่าคุณย่าน่ะ ได้เตรียมเส้นทางมาเพื่อพวกเราแล้ว ถ้าเธอรออยู่ที่ป้ายรถบัสอามายาโดะแล้วก็ มันต้องมารับเธอแน่ โคบาโตะ ยังไงก็ตามนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ เธอห้ามพลาดรถบัสคันนั้นเป็นอันขาด โอเคไหม เพราะว่ามันเป็นกฎว่ารถบัสน่ะจะมารับคนคนหนึ่งเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อ้าว หมายความว่าตอนเริ่มเนี่ย โคบาโตะรอรถบัสอยู่ปุ๊บ แล้วจิโทเซะมาขัดจังหวะขึ้นรถบัสไม่ได้ ปั๊บ ก็คือไม่ได้ไป และที่จะฆ่า <laughs> ที่จะฆ่าโคบาโตะก็คือจะให้โคบาโตะไปพารถบัสมาแล้วไปด้วยกันใช่ไหม เออ ดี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 งาม เกิดเธอพลาดรถบัสแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เพราะฉะนั้นแล้วเธอจะบอกว่าเธอกำลังรอรถบัสอยู่ตามที่เขาบอกมาสินะ แล้วก็โดนเรียกโดยเสียงของเพื่อนร่วมชั้นใช่ไหม มันน่าตกใจเนี่ย ทำให้เธอวิ่งหนีไปด้วยความกลัวสินะ หึ แต่มันเกี่ยวข้องกับที่เธอทำร้ายจิโทเซะยังไงอะ เหมือนอากาเนะจะยังไม่รู้เรื่องจิโทเซะใช่ไหมเนี่ย <laughs> ที่ทำให้พลาดรถบัส ฉันไม่มีอะไรต้องบอกเธอ ถ้าเธออยากจะฆ่าจิโทเซะจริงๆเนี่ย แต่เธออยู่กับจิโทเซะมาตลอดเวลานั้น มันหมายความว่าน่าจะมีเวลามากมายเลยให้เธอฆ่าจิโทเซะได้ตั้งหลายครั้งอะนะ มีโอกาสมากมายเลย ทำไมเธอถึงไม่ทำอย่างนั้นล่ะ จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะ ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดกับเธอ หรือว่า จริงๆแล้วอ่ะ สำหรับจิโทเซะน่ะ หุบปากอ่ะ ตอนแรกฉันไม่คิดจะทำอย่างนี้หรอกนะแต่ถ้าแกยังเข้ามาขวางทางของฉันแล้วก็ฉันจะฆ่าแก งั้นก็ลองดูสิ ฉันจะทำให้เธอเปิดปากออกมาเองว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ มาโอ้ยมันเดินบนนั้นแล้วอ่ะไม่ได้ฮะรอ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 ดีๆเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งหูมีสเต็ปวิ่งบนหัวใจมา ไม่วาง <laughs> ไวไปแล้ว มันจะเดินหนึ่งสองเก้าแล้วมันจะเดินรัวๆเหรอ ไม่ได้อ่ะ นั่นไงมันวิ่งอย่างเงี้ยแม่งแดชยากเหมือนกันนะเนี่ยให้มันยืนบนนี้ รอยังไงดีอะ ไม่ได้มันจะวิ่งแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ได้แฮะต้องรอจังหวะที่มันแบบแดชมา ไม่ได้มันไม่ยืนเลยอ่ะ มันไม่ยอมยืนบนรูเลยอ่ะยากมากอะเนี่ย นี่ไง เรียบร้อยจิ้มเออเอายังมีเปลี่ยนรูอีกเหรอวะเฮ้ย จิ้มรอบเดียวไม่พอเหรอโอ้โหติดมุม ไม่ง่ายไม่ง่ายใจเย็นครับต้องใจเย็นแล้วล่ะมา ไป อ่ะโอ้โดนแทงเหมือนกันอ๋อไม่ตายเว้ย อ๋อมีมีมีเลือดเหมือนกันอ๋อยุติธรรมใช่ไหมเท่าเทียมเพื่อความเท่าเทียม เออ สองรอบแล้วเป็นไง มา อ่ะโดนสองรอบเหมือนกัน เออแทงอ่ะ เป็นไงสองสามรอบ นี้บอกมาแล้วหรือยังว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นกับจิโทเซะน่ะ ทำไมถึงทำร้ายเธอ เพราะว่าจิโทเซะคือตั๋วรถบัสที่ฉันพลาดไปไงล่ะ หืม อย่างที่ผมคิดแหละครับเขาคงคิดว่าจะเอาจิโทเซะเนี่ยทำให้ขึ้นรถไปได้อะไรอย่างนี้ จิโทเซะคือตั๋วรถบัสในตอนที่เธอพลาดไปหมายความว่ายังไงอ่ะเธอพูดเรื่องอะไรกันแน่ นี่เพื่อจิโทเซะนะ ได้ first aid อ้าวแต่ทำไมเธอถึง เล่นเกมกับฉันสิฉันจะเป็นยักษ์ส่วนอากาเนะเนี่ยต้องวิ่งหนีคือของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกเป็นยักษ์ใช่ไหมเกมวิ่งไล่จับอะไรอย่างนี้อืม ถ้าฉันจับเธอได้แล้วก็จิโทเซะก็คงต้องไปโลกหน้าแน่ๆนอนเลยอืมคิดว่าไงล่ะ ฉันไม่มีทางโดนคนอย่างเธอจับหรอกนะ ฉันก็คิดอย่างนั้นแต่ แล้วจิโทเซะล่ะที่โดนทำร้ายอยู่น่ะฉันจะช่วยจิโทเซะแล้วก็พาหนีจากคนอย่างเธอได้แน่นอนน่ะ มาช่างมั่นใจอะไรอย่างนี้นะเนี่ยอืมงั้นฉันจะรออยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง เธอวิ่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ ก็หวังอย่างนั้น ฉันไม่มีทางปล่อยจิโทเซตายหรอกนะ อืมเยี่ยมเยี่ยมหายไปแล้วครับตอนนี้ อ่าผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องใช้แล้วไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ขวดน้ำครับกินซะ เซฟอืม ทางนี้เหรอใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ easy ดิอย่างนี้ อ้าว จิโทเซไม่อยู่เหรอ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะเธอหายไปไหนเนี่ยโอ้โห โดนจับแน่นอนเลยยงยักษ์เนี่ย ผมว่าผมมาผิดทางวะเนี่ยมันต้องลงล่างปะ เอ้ยเยี่ยมว่ะเอาแล้ว มาผิดทางแน่นอนเลยเนี่ย ไม่น่าจะรอด เอาไงดีอะลงล่างนี่จะมีเหรอวะ จะว่าไปแล้วไปโผล่ทางซ้ายได้ไงวะอ๋อมันห้องสั่นๆแล้วก็ไปโผล่ตรงนั้นเองนั่นดิ มาห้องซ้ายหรือขวาครับให้เลือกซ้ายครับ อ้าวไม่มีเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีดิ เช็ดโด แย่ครับแบบนี้จะไปหาที่ไหนอะ เดี๋ยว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  ห้องนี้อ่ะ หนังสือเหรอ จิโทเซอ่านไอ้นี่เหรอเนี่ยอืมนะครับ โลกหลังความตาย volume ที่สามครับ จากการค้นคว้าเนี่ยทำให้ผลทำให้ได้ผลว่าได้รู้อะไรบางอย่างครับสำหรับคนที่สูญเสียครอบครัวไปเนี่ยสามารถใช้คนที่มีอายุแล้วก็มีเพศเดียวกัน ให้ไปที่หน้าสุสานของคนที่ตายรายละเอียดการเลือกสรรเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนว่าจะมี การที่ให้ไปสู่สู่สุคติเหรอไม่ค่อยเข้าใจครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าต้องใช้การสังเวยเพื่อเติมเต็มอะไรบางอย่าง อ้าวอ้าวอ้าวบันไดเหรอมาจากไหนวะเฮ้ยพี่สาวตกใจหมดมาจากไหนแต่เธอทำไมอยู่นี่อ่ะ ก็พี่สาวไม่มาสักทีนะอ๋อรอนานแล้วอ่ะหนูกลัวรู้เปล่า หนูเป็นห่วงพี่ด้วยอ่ะ แล้วหนูก็เดินไปเดินมารอบโรงเรียนเลยอ่ะแล้วก็ตกลงมาในรูในห้องดนตรีอะนะอ๋อดีดีดีงั้นเหรอ ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะตอนนี้เนี่ยนะฉันหลงทางกับจิโทเซะเลยพยายามที่จะปีนเครื่องเชือกนี้ขึ้นไปอ่ะ มันน่าจะมีทำทางออกอยู่นะนายมากับฉันไหม อ่ะอ่ะโอเค ไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ จากใจโอ้โอ ข้างนอกเลยเหรอเนี่ย มาลองคิดดูแล้วจิโทเซเนี่ยก็อยากจะไปข้างนอกนี่นะอาจจะไปข้างนอกเลยก็ได้ ทางข้างล่างครับมีทางเดียวด้วยดิเอ้ยรถ รถเหรอ ว้าวสโลอ้าวไม่ชนฮะนึกว่าจะชน หึ อ๋อพ่อของอาคาเนะเหรอเธอสองคนมาทำอะไรที่ที่แบบนี้เนี่ยฮะ คุณพ่อเหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ ก็พ่อพยายามไปที่โรงเรียนแล้วก็ตามหาเธอสองคนไงล่ะ แต่ว่าประตูของโรงเรียนมันเปิดไม่ออก พ่อก็เลยยอมแพ้แล้วก็ลองขับรถหาตาม ที่ถนนเนี่ยแล้วก็มาเจอเธอสองคนไง งั้นเหรอ งั้นเหรออืมก็ขอบใจที่มาช่วยนะคุณพ่อ งั้นคุณพ่อ ต้องขอโทษด้วยนะ อ่าต้องทิ้งฝากฝากไอ้หนูน้อยนี้ด้วยอ่ะ อากาเนะและลูกล่ะ สำหรับหนูน่ะยังมีคนอีกคนหนึ่งที่ต้องปกป้องให้ได้ อืม คนคนนั้นคงเป็นแฟนของเธอสินะแฟนหนุ่มของเธอน่ะ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ก็รู้นี่นะว่าหนูไม่มีแฟนน่ะใช่ไหมอ่า <laughs> พ่อล้อเล่นน่ะมาพ่อล้อเล่น ก็นะพ่ออาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่นะแต่ว่าดูจากสายตาของลูกแล้วเนี่ยลูกคงจริงจังมากเลย แต่ถ้าสาบานว่าจะปกป้องใครให้ได้แล้วก็ก็จงไปซะแล้วก็ปกป้องคนคนนั้นให้ได้ นี่คือสุภาษิตของบ้านเรานะอืม อืม ไปไอ้หนู ไปได้แล้ว มีเรื่องต้องถามเยอะแยะเลยล่ะเพื่อกลับไปที่บ้านเนี่ยนะแต่เดี๋ยวก่อนดิ ก่อนหน้านั้นน่ะ หนูมีบางอย่างที่อยากจะบอกพี่สาวก่อน ความจริงแล้วเนี่ยหนูน่ะรังแกคุรุสโตะซังที่โรงเรียนมาก่อนน่ะ เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ เพื่อนของเราน่ะมักจะรังแกคุรุสโตะซังฉันก็ด้วยอ่ะ หนูก็ด้วยเพราะหนูกลัวว่าถ้าหนูไม่ทำตามพวกเขาเนี่ยหนูก็จะโดนรังแกเหมือนกัน แต่ว่าคุรุสโตะซังน่ะเป็นคนดีมากเลยนะหนูต้องขอโทษจริงๆอ่ะ แล้วทำไมต้องมาขอโทษฉันล่ะ เอ๊ะ ครั้งหน้าก็ไปขอโทษทีโทเซดิถ้าเจอเขาน่ะ ไปขอโทษเขาตรงๆเลย เธอควรจะไปขอโทษเขาเอง เพื่อแสดงความรู้สึกว่าเธอรู้สึกยังไง ความรู้สึกเหรอ ถ้าจิโทเซโดนแกล้งแล้วก็เธอก็ต้องปกป้องเขาสิ แล้วถ้ามีใครมารังแกเธอกลับแล้วก็ฉันจะไปอัดมันเอง พี่สาวโอ้โอเคหนูสัญญาเลย เอาละ อืมแน่นอน ถ้าเข้าใจแล้วก็รีบกลับไปที่บ้านซะแล้วก็ไปนอนพักนะ เดี๋ยวพี่สาวจะรีบตามกลับไป อ่าระวังตัวด้วยนะโอเคนะ อืมครับ มันไม่ได้กลับดีๆผมสังหรณ์ใจว่า ผมโดนสปอยว่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่พูดดีกว่า งั้น ไปกันเถอะ ไปครับ เราจะไม่เดินกลางถนนอีกแล้วเดี๋ยวรถชน รถชน รถชนมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก เดินผ่านไปเลยได้ไหมเนี่ย มันไม่มีจริงหรอกไอ้แบบนั้นน่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริง ไปแล้ว ไปไม่ได้แฮะ อะไรวะ ต้องให้ค้นเหรอ มันภาพดวงตามองไม่เห็น ไม่รู้เรื่อง ส่องกระจกก่อนดีกว่า ให้ วันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย ทำไมฝนตกอ่ะ อ่า อืม นี่รอยอะไรเหรอ คราบใครทำปากกาหกไว้เนี่ย ปากกาแดงด้วย โอ้โห นี่ตุ๊กตายางใครทำตกไว้เนี่ย อ๋อ จิโทเซะ เธอไม่เป็นไรนะ ใช้ผ้าพันแผล อืม ปฐมพยาบาลเรียบร้อย จิโทเซะ ตื่นสิ อืม เฮ้ย มีบางสิ่งตกมาจากดาดฟ้าด้วยล่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้องของเราเนี่ย ไม่มีทางอ่ะ เขาฆ่าตัวตายเหรอ อ๋อ แต่เธอดูแย่ๆเนี่ย ช่างน่าเศร้าอะไรอย่างนี้เนี่ย หรือน่ารังเกียจวะ nasty แป๊บนึง กรรม คำศัพท์แม่งไม่มีความปราณีเลยใช่ไหม nasty แปลว่าน่าเกลียดครับ ช่างน่าเกลียดอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้โห คนตายยังบอกน่าเกลียดอีก ดูสิ เหมือนเธอยังยังทำเสียง <sighs> เหมือนยังมีลมหายใจน่ารังเกียจอยู่อีกแล้วเนี่ย น่ารำคาญจังเลยอ่ะ เขาพูดจริงเหรอเนี่ย เขายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ เอาแล้วเราทำไงดีเนี่ย บางทีน่าจะเรียกรถพยาบาล อืม แต่ แต่ แต่ถ้าเธอยังรอดไปด้วยสภาพแบบนี้เนี่ย นายไม่คิดว่ามันจะน่าน่าสงสารไปหน่อยเหรอ งั้น งั้นกลับบ้านดีกว่า ทำเป็นว่าพวกเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้น จะ ใช่ เดี๋ยวก็มีคนเรียกรถพยาบาลให้เองแหละ อ่า มัน มันเจ็บปวด เจ็บปวดมาก ทรมาน ใครก็ได้ ช่วยฉันที ร่างกายของฉันกำลังหนาวเย็นขึ้น แล้วก็หนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ ฝนตกด้วย จะว่าไป Amayado เนี่ยไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ แต่อามาหรือว่าอาเมะเนี่ย น่าจะแปลว่าฝน ซึ่งน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการกับที่ฝนตกตลอดเวลา ยังไม่ตายด้วยอ่ะ อากาเนะซัง จิโทเซะ หรือว่าฉันทำสิ่งที่โหดร้ายจริงๆล่ะ กับโคบาโตะน่ะ บางทีอะนะ เธอพูดอะไรน่ะ ถ้าเป็นคนที่โดนทำสิ่งที่โหดร้ายด้วยน่าจะเป็นเธอมากกว่านะ ฉันเข้าไปขวางโคบาโตะตอนที่เขาจะขึ้นรถบัสไป บัส รถบัสที่ไหนอ่ะ ก็ที่ป้ายรถบัสข้างหน้าไงล่ะ ที่มันเขียนว่าอามายาโดะ อามายาโดะเหรอ ที่มันหยุดให้บริการไปแล้วนะ ตั้งแต่พวกเราเกิดน่ะ ฉันคิดว่าโคบาโตะจังคงมีที่ไหนสักแห่งที่อยากจะไปโดยการขึ้นรถบัสนั่นน่ะ ที่จะไปเหรอ แต่ว่าคนคนนั้น ถึงฉันจะมองไม่เห็นมันน่ะ แต่ดูเหมือนว่าโคบาโตะจังจะพยายามขึ้นไปบนรถบัส แต่เมื่อฉันกระโดดขึ้นไปบนถนนน่ะ ฉันไปหยุดเธอ มันเพราะว่าเหมือนมันจะอันตรายน่ะ ความจริงแล้ว ความจริงแล้ว ฉันเคยเห็นคนที่เหมือนกับโคบาโตะมาก่อนนะ ตอนนั้นน่ะ เธอบอกกับฉันมาอย่างนี้ อืม แต่นั่นมัน โคบาโตะจังน่ะ เมื่อยี่สิบปีก่อนงั้นเหรอ แต่ว่า รถบัสจะมารับคนคนหนึ่งเพียงแค่หนึ่งครั้งใช่ไหม ทำไมโคบาโตะจังถึงถึงไปที่ป้ายรถบัสนั่นล่ะ ถ้าเธอไม่ขวางทางโคบาโตะที่จะพยายามที่จะไปที่ทากะโนะมุคุโระน่ะ แต่ว่าคนคนนั้นพูดบางสิ่งที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เขาบอกว่าชิโทเซะน่ะ ชิโทเซะคือตั๋วรถบัสของเขา ฉันคือตั๋วรถบัสเหรอ คนคนนั้นต้องมาหาเธอแล้วก็พากชีวิตเธอไปอีกครั้งหนึ่งแน่ ฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะไปหาที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆแล้วก็หลบอยู่ในนั้นก่อน ไม่ต้องกังวลหรอกน่าฉันจะช่วยเธอเอง อืม ดีดีดีครับ อือหือ ไปะ ไม่มีอะไรจะเสีย Found you มีสเกตะน่าจะมีเสียงนี้ด้วยมันจะหลอนๆมากเลย โอ้ไม่นะ ความรู้สึกแบบนี้มัน ถ้าเราไม่รีบแล้วก็ คนคนนั้นจะมาแน่นอนเลย วิ่งเลยครับ รออะไร โอ้โห โกย โกย ไม่ต้องรอ โอ้โห มีพาม โอ้โห มาเป็นตัว มาเป็นตัว มีผัวเป็นตัวเป็นตนด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ผิดซอย ขี้แตก โอ้โห มีลาวาด้วย ฮะ ที่นี่มัน จิโทเซะ แกจะทำอะไรกับจิโทเซะน่ะ เอาจิโทเซะคืนมานะ เฮ้ย เอาเตะลงลาวา จิโทเซะ แล้วอาอาอากาเนะไม่ตายเหรอ เฮ้ยผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงอากาเนะเป็นอามาเนะผิดเรื่องหรือเปล่าผิดเกม อันนั้นมันรุ่นพี่อามาเนะจากเกม อีกเกมหนึ่ง อ๋อเอาใหม่ก็ได้มามาลองหนีอีกรอบนึงแล้วมันมีตั้งสี่ทางแยกเว้ยทางสามแพร่งสี่แพร่งโอ้โหแล้วจะไปถูกปะล่ะ มาครับอีกรอบนึง โอ้โหฟาวยูแล้วเนี่ย ฟาวยูอืมโอ้มาเลยเหรอรอบนี้ทำไมมาไวโอ้โห รอบที่แล้วมันมาช้ากว่านี้ไม่ใช่เหรอโอ้พาพาพาโอ้โห เดี๋ยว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 มีผ่าให้วิ่งผิดซอยด้วยเหรอวะ เชดโด คือแบบตอนไอตอนผ่าเกมไม่หยุดนะครับคือเรายังวิ่งอยู่แต่มันภาพมองไม่เห็นไง มีแบบ ผ่าให้วิ่งผิดซอย อ๋อฮะ มันคำนวณว่าพอเราถึงทางเลี้ยวเนี่ยมันจะผ่าใช่ไหม เพราะงั้นเราต้องชิดซ้ายก่อนมันจะง่ายขึ้น นี่ครับมันจะได้เปรียบ เรื่องระยะทาง <laughs> นิดนึงอ่ะ เฮ้ยแต่มันได้เปรียบเยอะมากเลยนะอืม รอบแรกทำไปโดยบังเอิญครับรอบนี้ผ่าปุ๊บทำไงดีตายหาแน่นอน โอ้โหผิดเกือบเกือบผิดซอยขึ้นบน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 เออรอด รอดใต้ท้องช้างเลยครับอืมอีกรอบนึงเหรอ รอบที่สามมีเก้าชีวิตก็ไม่พอเป็นแมวอ่ะจริงมันมีดอกไม้สีเหลืองเออทำไมไม่ไปทางนั้นน่ะ ไม่รู้จักสังเกตอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยเล่นมาตั้งนานโอ้โหวิ่งดิครับโอ้แล้วมันวิ่งช้ามาใกล้ขนาดนี้ถ้าไม่เลี้ยวให้ถูกซอยก็ต้องแย่แน่ๆ ไปเอ้ยโหดพอ ดอกไม้สีเหลืองครับไปถูกทางแน่นอนเหลืองเหลืองเหลืองลงล่างลงล่างเอ้ย ซ้ายโอ้โหมีพาพา ไปลงล่าง เอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ยากนะเนี่ยมีทางนำทางแบบนี้แต่อย่าผ่าผ่าแล้วครับขึ้นบนอือหือ โอ้โหมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วอย่าพาอย่าพาตอนนี้อย่าพาตอนนี้อย่าพาโอ้โหนี่ไงจะพาตรงนี้แม่งมาโอ้โหติดทัวเลี้ยวถูกซอยเลี้ยวถูกซอยว่าไงว่าไงว่าไงฉลิวฉลิวฉลิวฟึบทางแม่งโคตรแว้น ตรงปะตรงถูกทางเฉยโอ้โหโคตรโฉดถูกได้ยังไงไม่รู้โอ้โหผ่านแล้ว ว่างไงโอ้ยังมีโอ้มือสั่นมือสั่นขวัญแขวนโอ้ ทักคำหล่นโอ้โหรถไม่ยนต์ยังปลุนละโอเคทำไงเนี่ยไปไหน เอ๊ะ อะไรอะ โอ้เมื่อกี้มือมือผมสั่นจริงอะนิ้วนิ้วนี่แม่ง <laughs> นิ้ว อ้าว ตายอีกเหรอ ยังตายอีกอะโอ้โห ล่วงตายครับไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันบ๊ายบาย part หน้าน่าจะเป็น part part จบแล้วครับ จะพยายามเล่นให้หลาย ending แล้วกันถ้าไม่ยากมากก็น่าจะ ทุก ending ใน part เดียวครับ บ๊ายบาย